วิธีการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Datatec Daytona ปิดสวิตช์กุญแจ Off แล้วดึงปลั๊กคันเร่งไฟฟ้าของเดิมออก แล้วนำคันเร่งไฟฟ้า Datatec Daytona เสียบกลับเข้าไป แล้วนำสายไฟของเดิมมาเสียบกับคันเร่งไฟฟ้าอีกข้างหนึ่ง วิธีการใช้งานครั้งแรก ให้โหลดแอปพลิเคชัน Daytona Datatec ได้ทั้ง iOS และ Android เมื่อโหลดเสร็จแล้ว เปิดสวิตช์กุญแจ On แล้วให้เปิดแอปพลิเคชัน Daytona Datatec กดคำว่า Device ให้กดเครื่องหมายบวก เมื่อค้นหาเจอแล้วให้กดคำว่า Connect แล้วให้ Set Password เป็นตัวเลข หก หลัก ห้ามใช้เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วให้กด Done Confirm ตัวเลข หก หลักอีกครั้ง แล้วกด Login เป็นอันติดตั้งสมบูรณ์ การใช้งานให้เปิดแอปพลิเคชัน Daytona Datatec ใส่รหัสที่เราตั้งไว้เป็นตัวเลข หก หลัก แล้วกด Login ก็จะสามารถใช้งานได้ โหมด Off คือการปิดใช้งาน โหมด Normal คือระดับเริ่มต้น โหมด Hard คือระดับกลาง โหมด Sport คือระดับสูงสุด คันเร่งไฟฟ้า Datatec Daytona จะจำโหมดล่าสุดที่ตั้งไว้เสมอ Reset ตั้งค่าคันเร่งไฟฟ้า เข้าแอปพลิเคชันให้กดโลโก้ Datatec ข้างบน กดค้าง หนึ่ง วิแล้วปล่อย สาม ครั้ง จะขึ้นคำว่า Factory Reset ให้พิมพ์คำว่า Password ตามด้วยเครื่องหมาย สอง หลัก กดคำว่าโอเค แค่นี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์